อบจ.กำแพงเพชร จัดต่อเนื่องการแข่งขันทักษะวิชาการเพื่อกระตุ้นพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เดินหน้าจัดโครงการการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้มีพิธีเปิดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณสถานีบริการรถไฟฟ้าริมปิง โดยนายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการ มีนางรัตนาเพชรทูล ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดการแข่งขันทักษะวิชาการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ในการสร้างความรู้ การจัดให้มีเวทีในการเปิดโลกทัศน์ของครู นักเรียน การสร้างเจตคติ ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาการศึกษา กระตุ้นและพัฒนาศักยภาพของครูและนักเรียน ในระดับการศึกษาขั้นเตรียมอนุบาล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของเด็กและเยาวชนในจังหวัดกำแพงเพชร ให้มีความรู้ความสามารถ และนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ตลอดจนนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาค และเป็นตัวชี้วัดความสามารถของครูและนักเรียน โดยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคม การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ครอสเวิร์ด การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในแต่ละระดับชั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดให้มีรายการการแข่งขันเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษคือ การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภททีม สิบ คนต่อทีม การแข่งขันหุ่นยนต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภททีม สาม คนต่อทีม การแข่งขันนวัตกรรมประชาธิปไตย โครงงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภททีม สาม คนต่อทีม การแข่งขันเต้นโคเวอร์แดนซ์ ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษา ประเภททีม สามถึงหก คน เน้นเต้นให้เหมือนศิลปินมากที่สุด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด